สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
วันนี้เวลา 19:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดแสดงพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสเรื่องผ้าไทยรวมทั้งตรานกยูงพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยจำนวน4ชนิดได้แก่นกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียว และยังมีนิทรรศการแสดงประวัติของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวท และองค์กรสมาชิกของสหพันธ์สมาคมตลอดจนภาพ 90 ต้นแบบผ้าไทยพร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจการมีส่วนร่วมส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทย จากนั้นทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งสหพันธ์สมาคมจัดขึ้นในแนวคิดไทยนิยมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนางานหัตถศิลป์ไทยมรดกทางภูมิปัญญาให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานและผู้เป็นต้นแบบสนับสนุนการใช้ผ้าไทย 90 ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เพื่อเชิดชูเกียรติยกย่องและส่งเสริมให้เป็นผู้สืบสานภารกิจด้านผ้าไทยไว้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยสืบไป มีการกำหนดแนวทางให้ครอบคลุมกลุ่มต่างๆ 9 ประเภทได้แก่นฤมิตภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการถักทอผ้าไทยจินตภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการออกแบบลวดลายผ้าไทยเชิดชูภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการเชิดชูสนับสนุนและต่อยอดผ้าไทยวิวัฒน์ภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการพัฒนาผ้าไทยโดยนวัตกรรมและเทคโนโลยี บูรณาภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการดีไซน์ผ้าไทยดีไซเนอร์ เอกวลันภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบผู้นำในการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทย สสทวทสารธำรงภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบสมาชิกสสทวทผู้สืบสานการสวมใส่ผ้าไทย สตรีรักภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบสตรีแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทยเป็นสตรีซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า10 ปีและบุรุษรักภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบบุรุษแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทยเป็นบุรุษซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า10 ปี จากนั้นทอดพระเนตรการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และการแสดงชุดสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ประกอบด้วยวีดิทัศน์ชุด 90 ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์และการแสดงแบบเสื้อชุดผ้าไทยสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ผ้าไทยร่วมสมัยไทยนิยม โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกโอกาสและคงไว้ซึ่งเสน่ห์ความเป็นไทยสร้างความนิยมและความภาคภูมิใจในการสวมใส่ผ้าไทยได้จริงในชีวิตประจำวันและสร้างกระแสนิยมการแต่งกายด้วยผ้าไทยรวมทั้งเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายในประเทศไทยและเผยแพร่สู่สากล